สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้โครงการคนแดนไกลห่วงใยประชาชน โดยพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรได้ส่งตัวแทนคุณกนกพรศิริพนาภิรัตน์และทีมงาน มาที่ซอยจรัญสนิทวงศ์34 แขวงอรุณอมรินทร์เขตบางกอกน้อยนะคะ วันนี้ทีมงานคนแดนไกลได้นัดรวมมวลชนคนเสื้อแดงและทุกสีเสื้อ มารวมตัวกันเพื่อรับมอบเสื้อภาพถ่ายท่านนายกทักษิณภาพผงหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลเพื่อเป็นกำลังใจกัน เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวแขวงอรุณอมรินทร์เนาะจรัญ34ทำไมซื้อลอตเตอรี่ได้ละค่ะนะคะ ก็วันนี้ทีมงานของคนแดนไกลห่วงใยประชาชนก็ได้ประสานงานมา ก็ทีมงานก็มีคุณแหม่มอยุธยาค่ะ แพะดอกจิกค่ะ ก็จำได้ว่าเคยมาแจกเรือ ต้นซอยนู้นโอ้โหตรงนั้นน้ำไหลมากเลยตรงนั้นน่ะน้ำใสแจ๋วเชียวนะเพราะว่าทราบข่าวว่าเดือดร้อนกันมากแล้วคุณโอ่งก็ประสานไปใช่ไหมคะแจกทันบ้างไม่ทันบ้างก็ต้องขอโทษกันละ โอ้โหแจกกันแบบทุกวันไม่รู้จะแจกตรงไหนก่อนเช้าขึ้นมาอุ้ยเราเอาตรงไหนก่อนดี <laughs> ทุกคนก็เร่งกันไม่มีอ่ะนะคะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะช่วงนั้นจำได้ไหมคะว่ารัฐบาลเรารัฐบาลยิ่งลักษณ์เราเพิ่งจะมาเป็นได้สักเดือน2เดือนเอง นะคะก็เจอน้ำท่วมเลยนะคะน้ำอะไรก็ไม่รู้อ่ะน้ำลายหรือน้ำอะไรก็ไม่รู้ของคนแกล้งอ่ะ หรือธรรมชาติก็ไม่รู้เราไปโทษเขาก็ไม่ได้เนาะอันนี้พูดกันพูดเล่นสนุกสนุกนะคะวันนี้ทีมงานของคนแดนไกลห่วงใยประชาชนก็ได้แวะมานำของที่ระลึกของท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตร ก็มีวันนี้มีเสื้อมามอบให้ค่ะ แล้วก็ภาพถ่ายพร้อมลายเซ็น แล้วมีพระหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลของจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลใครรู้จักบ้างคะ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะดังมากรุ่นนี้แล้วก็จะหมดแล้ว ประสานไปที่วัดป่าเลไลก็บอกหมดแล้วโอ้อยากได้มาอีกอ่ะเพราะว่าประชาชนชอบมากนะคะรุ่นตั้งแต่ปี 2539 ท่านปลุกเสกไว้แล้วก็ จะเอาไว้บรรจุใต้ฐานวิหาร เหลืออยู่ประมาณแสนองค์แบ่งสักหน่อยก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่ให้แล้วจะเอาไว้บรรจุใต้ฐานนะคะก็ถือว่าพี่น้องที่นี่โชคดีแล้ววันนี้เรามา นะคะเป้าหมายของเราก็คือแจกทุกสีเสื้อค่ะ ไม่ได้เลือกเฉพาะคนเสื้อแดง หรือเลือกเพื่อไทยไม่ใช่เราแจกหมดเลือกก็แจกไม่เลือกก็แจก จะรักนายกทักษิณหรือไม่รักรักก็แจกไม่รักก็แจกนะคะเราแจกหมดค่ะนะคะให้เข้าใจไว้ด้วยเดี๋ยวจะว่าเอ้ยมาแจกแต่คนเสื้อแดงเราไม่ใช่นะคะทุกสีเสื้อเราแจกหมดเลยก็คุณกนกพรก็ไม่ได้มาว่าหรือมาการเมืองไม่ได้มาด่าใครว่าใครแต่ก็อยากจะมาคุยให้ฟังเท่านั้นว่าในอดีตที่ผ่านมาของนายกทักษิณน่ะ ได้ทำประโยชน์อะไรไว้ให้กับประชาชนบ้างที่ผ่านมาที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อ 2544 พี่น้องจำได้ไหมคะ นะจำได้ก็ต้องจำความดีของท่านบ้างว่าท่านได้ทำอะไรไว้ให้กับพี่น้องชาวลากย่าอย่างพวกเรานะคะ ท่านทำประโยชน์ไว้มากมายนะคะทำไว้ตอนโน้นแล้วก็มาต่อยอดให้กับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ใช่ไหมคะ เนี่ยยิ่งลักษณ์ ท่านทำให้ต่อยอดของพี่ชายทุกๆอย่างอย่างจำนำข้าวใช่ไหมคะพวกเราไม่ได้ประโยชน์ในกรุงเทพเพราะเราไม่ได้ทำนาแต่คนที่ทำนาให้เรากินข้าวทุกวันเขาได้ประโยชน์ใช่ไหมคะ อันนั้นคือสันหลังของชาติ เพราะเขาทำนาแล้วเขาได้ข้าวเยอะแยะเนี่ย เขาขายข้าวหมดหนี้หมดสินเหลือเงินเขาก็ใช้ ชาวบ้านชาวนาเขาก็จับจ่ายใช้สอยเศรษฐกิจมันก็เข้ามาในกรุงเทพมาหาพวกเราเองใช่ไหมคะ ถ้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนแย่พวกเราก็แย่ตามไปด้วย ใช่ไหมคะ เนี่ยซึ่ง พรรคบางพรรคหรือนักการเมืองบางคนเขาไม่คิดตรงนี้ นะเขาไปแก้เอาบนยอดยังไงมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะเราต้องแก้ที่ฐานราก ใช่ไหมคะเหมือนเราสร้างบ้านอ่ะเสาเข็มใช่ไหมคะนั่นแหละสำคัญเราต้องทำให้แน่น เพราะคุณสร้างไปข้างบนเนี่ยถ้าคุณไม่แน่นข้างล่างก็โค่นลงมาใช่ไหมคะ นี่แหละท่านนายกทักษิณชินวัตรเราคิด อันนี้คุณกนกพรเนี่ยไม่ได้ถูกจ้างให้มาพูดนะเดี๋ยวชาวบ้านที่ไม่ใช่เสื้อแดงเนี่ยที่มาอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะหาบอกเนี่ยทักษิณจ้างให้มาพูดละสิใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะ คุณกนกพรเป็นนักธุรกิจ นะคะ ได้ลืมตาอ้าปากได้มากๆช่วงนายกทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ก่อนหน้านั้นก็โอเคนะระดับหนึ่งแต่ที่มาดีมากๆช่วงพ.ศ. 2544 กลางปีไปแล้วนั่นแหละถึง 49 ดีมากๆเลยค่ะเป็นไทยกับตัวเองแล้วเหลือเงิน นะคะได้จับจ่ายใช้สอยแล้วก็ ช่วยเหลือคนยากคนจนแล้วก็ทำบุญ นะคะ ผลพวงมาจากนายกทักษิณชินวัตรสมัยท่านเป็นนายก เราต้องไม่ลืมเป็นคนไทยชอบลืมง่ายบอกได้เลยเดี๋ยวจะว่าโอ้ยพอใครพูดก็ฟังเชื่อคนนั้นไปอย่างเงี้ยคนไทยเรานิสัยจะเป็นอย่างนั้นเชื่อคนง่ายค่ะไม่ดูเหตุและผลนะคะยิ่งพวกเราด้วยเนี่ยใครมาพูดยังไงนะ เราเชื่อหมดนิสัยคนไทยเรารู้แล้วก็ลืมง่ายใช่ไหมคะแต่คุณกนกพรเนี่ยไม่ลืมค่ะ คิดอยู่เสมอว่าเราได้ประโยชน์จากท่านนายกทักษิณชินวัตรนั้นมากมายใช่ไหมคะเพราะว่าเราเฝ้าดูรัฐบาลมาตลอดหลายๆรัฐบาลในอดีตเราดูเลย ท่านเป็นนายกคนที่เท่าไหร่23ใช่ไหมคะ ท่านให้ประโยชน์นั้นมากมายที่สุด เราก็จำแล้วอะไรรู้ไหมคะที่ช่วยเหลือคนยากคนจนมากๆคือบัตร30 บาทรักษาทุกโรคใช่ไหมคะ เนี่ยสำคัญที่สุดเลยพวกเราเนี่ยคุณป้าคุณยายคุณน้าคุณอานั่งอยู่ที่เนี่ยใครได้ใช้บัตร30 บาทรักษาทุกโรคบ้างยกมือขึ้นเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้อย่าลืมนะคะว่าเป็นของท่าน นายกทักษิณชินวัตร นายกในดวงใจของคุณกนกพรและคนเสื้อแดงบอกได้เลยค่ะนะคะแต่ว่า นโยบายออกมาแล้วเนี่ยทำไมอ่ะไม่ได้ใช้เฉพาะคนเสื้อแดง ได้ใช้ทุกสีเสื้อใช่ไหมคะ เนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะใครใช้ของท่านก็อย่าลืมท่านเลย นะคะก็ช่วยบอกต่อๆกันไปด้วยใครด่าใครว่าท่านใส่ร้ายท่านพวกเราอ่ะนะถือว่าท่านมีบุญคุณมีพระคุณกับพวกเราใครจะคิดยังไงไม่รู้แต่คุณกนกพรคิดว่าท่านน่ะเคยมีบุญคุณเพราะท่านมาเป็นนายกรัฐมนตรีน่ะ แล้วคนรวยกันทั้งประเทศอ่ะ จริงไหมคะ เศรษฐกิจดีทั้งประเทศ ใช่ไหมคะเราก็ถือว่าท่านน่ะ มีพระคุณมีบุญคุณต่อประชาชนชาวลากหญ้าคนยากคนจน แล้วคนรวยน่ะเขาก็ได้ประโยชน์กับท่านเยอะแยะ แต่คนที่เสียผลประโยชน์คือใครเรารู้ นะ พรรคการเมืองฝ่ายตรงข้ามเราไม่เอ่ยชื่อเขาซึ่งเสียผลประโยชน์เพราะอะไรเพราะเขาทำงานไม่เป็นใช่ไหมคะ รัฐบาลยิ่งลักษณ์30 บาทรักษาทุกโรคตอนนี้เอามาใช้ใหม่เนี่ย ได้ใช้ทุกสีเสื้อพวกเขา 4-5 พันคนที่สนามม้านั่นนะคะเขาก็ใช้กับพวกเราใช่ป่ะคะที่มาชุมนุมนั่นน่ะเขาก็ใช้กับพวกเรานะ
แน่จริงต้องไป
พวกนี้หน้าด้าน อ้าว ด่าเขาแต่คุณใช้นโยบายเขาทำไม ใช่ไหมคะอันนี้เราพูดตรงๆเลยว่าคุณแน่จริงคุณต้องไม่ใช้อะไรของนโยบายทักษิณกับยิ่งลักษณ์เลยสิใช่ไหมคะแต่ใช้ของเขาแล้วคุณด่าเขาเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อ่ะพวกนี้ญาติพี่น้องพวกเขาอ่ะทั้งพรรคนั่นแหละญาติพี่น้องเขาอ่ะเขาก็ใช้หมดแหละของทักษิณอ่ะคุณแน่จริงคุณไม่ต้องใช้สิใช่ไหมคะ ใช้ของเขาแล้วมาด่าเขาอย่างนี้มันใช้ไม่ได้อ่ะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยนายกยิ่งลักษณ์เรา นายกทักษิณเราอยากให้นายกทักษิณกลับบ้านไหมคะ ช่วยขยายมวลชนเลยช่วยกันดึงมวลชนออกมาให้เยอะๆแล้วก็บอกถึงนายกยิ่งลักษณ์ด้วยเป็นผู้หญิงเหมือนกันเนาะว่าหัวใจเขานี่สุดยอด เพราะอะไร ผู้ชายด่า นะ หน้าไม่อายไงแต่ผู้หญิงทำงานอย่างเดียวแต่พวกนั้นตอนเป็นรัฐบาล ทำงานไม่เป็น ดูเราดูผลงานสิเห็นไหมนโยบายของเขาเป็นรูปธรรมไหมล่ะไม่เห็นอะไรสักอย่างให้กับประชาชนเอาแต่พรรคพวกเขานั่นแหละใช่ไหมคะใช่โอ้โหหน้าไม่อายอ่ะอยากจะฝากบอกไปว่าคุณหน้าไม่อายเหรอคุณมาด่าผู้หญิงทุกวันทุกวันทุกวันนะคำพูดคำนี้เดี๋ยวให้น้องวิทย์เอาออกด้วยว่าคุณเป็นลูกผู้ชายคุณมาด่าผู้หญิงทุกวันทุกวันคุณไม่อายบ้างเหรอด่าทุกวันทุกวันน่ะประชาชนเขารู้เองเขาตัดสินเองคุณจะด่าจะขับไล่เขาจะเป็นพรรคถ้าไม่มีเพื่อไทยแล้วเป็นพรรคอื่นที่เป็นของทักษิณยิ่งลักษณ์ประชาชนก็เลือกอีกแล้วคุณจะมาขับไล่เขาทำไมใช่ไหมคะ มันไม่ถูกต้องคุณมาไล่เขาอ่ะมันไม่ได้ก็เขาทำงานอยู่ ใช่แล้วเป็นผู้หญิงอ่ะก็รู้อยู่โอ้โหทำได้นะทุกวันนี้เราเห็นแล้วเนาะอยากให้ประชาชนช่วยดูและพิจารณานะแล้วก็จำนายกทักษิณชินวัตรว่าในอดีตท่านเคยให้อะไรกับพวกเราบ้าง ความดีเนี่ยนะที่ทำไว้กับประเทศไทยเนี่ยเยอะแยะมากมายแต่ทำดีแล้วโดนขับออกนอกประเทศมันยุติธรรมสำหรับท่านไหม นะที่คุณกนกพรและทีมงานลุกขึ้นมาช่วยก็เพราะตรงนี้แหละ ว่าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมคนถึงได้ลุกขึ้นมาช่วยทำไมพวกคุณไม่ดูตรงนี้ไม่ใช่ทักษิณจ้างแต่พวกคุณรังแกเขานะพวกคุณน่ะ ไม่อยากพูดเนาะว่าพวกไหนที่มันรังแกเขาอยู่ทุกวันทุกวันตั้งแต่ในอดีตมาเนี่ยพวกนั้นน่ะรังแกเขาจนเขาอยู่แผ่นดินไทยไม่ได้คุณยิ่งรังแกประชาชนยิ่งลุกขึ้นมาช่วยนายกทักษิณช่วยตระกูลชินวัตรพวกคุณน่ะอย่าหวังเลยว่าจะเข้ามาตรงนี้ได้ นะนอกจากคุณไปปฏิวัติเขาอีกแต่คุณอย่าคิดเลยว่าคุณปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยเที่ยวนี้จะได้คุณอย่าฝันหวานไปเลยฝากบอกด้วยว่าประชาชนจะลุกขึ้นมา จริงๆค่ะมากกว่าเก่าจะบอกให้
ทักษิณทักษิณสู้สู้ คนไทยยืนอยู่เคียงข้างทักษิณ ประชาธิปไตยกินได้เคยได้ยินคนทั้งแผ่นดินบอกทักษิณสู้สู้ เติมใจเติมพลังฝันให้คนใช้แรงงานพ่อค้าแม่ขาย จากรากหญ้าส่งไปถึงตึกสูงบ้านนอกในกรุงจับมือจูงกันไป เพื่อไทยเพื่อทุกๆคนทำเพื่อคนจนชีพก็ยอมถวายสู้แน่สู้จริงสู้ไหว สู้เพื่อเมืองไทยทักษิณสู้สู้ ทักษิณทักษิณสู้สู้คนไทยยืนอยู่เคียงข้างทักษิณ ประชาธิปไตยกินได้เคยได้ยินคนทั้งแผ่นดินบอกทักษิณสู้สู้
สวัสดีค่ะ ชื่อสุคนโนตยศนะคะ หรือโอ่งที่อยู่บางพลัดนะคะ แต่จริงๆบ้านอยู่แขวงอรุณอมรินทร์แต่ทำงานกับเขตบางพลัดมาตลอดค่ะพี่แหม่มแล้วก็บอกตรงๆเลยนะคะว่าทุกวันนี้ก็ยังลงพื้นที่อยู่ ฝากเรียนให้ท่านทราบเลยว่าเราจะเป็นกำลังใจและรอท่านอยู่ตลอดเวลา ทุกนโยบายของท่าน เราก็นำลงไปสู่ในพื้นที่ช่วยบอกให้กับประชาชนที่เขาไม่ทราบ ได้ลงทุกซอยทุกชุมเลยนะคะท่านคะยังไงก็ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง เราจะอยู่ทางนี้ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดรอรับท่านกลับบ้านเราค่ะ แล้วก็อยากจะฝากถึงท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะ ว่าเราจะเป็นกำลังใจให้ท่าน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะช่วยเป็นด่านคอยต้านในพวก คนที่คิดไม่ดีกับท่านนะคะ แล้วก็ขออู้กับเมืองได้ก็เจ้าขอให้เปิ่นมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะมาต้องห่วงตั้งบางพลัด ทางกรุงเทพเนาะทางนี้จะดูแลให้อย่างดีนะเจ้าขอบคุณค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ผมกำพลก้อนทองครับผม อยู่จรัญสนิทวงศ์ซอย34ฮะ
กำพลได้มีโอกาสออกไปร่วมกิจกรรมทางการเมืองไหมคะ
มีครับผม
เพราะอะไรกำพลถึงต้องออกไปคะ
ก็ผมรักประชาธิปไตยครับ
นอกจากรักประชาธิปไตยแล้วกำพลออกไปเพราะอะไรอีกคะ
สู้เพื่อนายกทักษิณครับผมเพราะท่านเป็นคนดีครับ
ดีในเรื่องอะไรบ้าง
ดีทุกเรื่องฮะคงไอ้นโยบายที่ท่านทำตั้งแต่ท่านเป็นนายกมานะครับ คือดีทุกอย่าง ทุกอย่างเลยครับผม
เช่นนโยบายอะไร
เช่นนโยบาย30 บาท แล้วก็ปราบยาเสพติด ช่วยเหลือประชาชน
ตอนน้ำท่วมได้มีโอกาส
มีโอกาสได้ท่านได้เอาเรือมาก็ได้รับครับผมก็ดีใจครับผม
ดีใจไหมคะ แล้ววันนี้ได้รับของที่ระลึกจากท่านรู้สึกอย่างไรบ้าง
วันนี้ ดีใจแล้วก็ภูมิใจฮะที่พี่น้อง คนเสื้อแดงได้ความกรุณาจากท่านครับได้รับของที่ท่านมาแจกในวันนี้ ดีใจครับผม
รวมพลคนที่รักทักษิณบอกให้ได้ยินคนทั้งแผ่นดินคิดถึงท่าน นายกของประชาชนร่ำรวยยากจนคิดถึงคนไกลบ้านคิดถึงห่วงใยตลอดกาลท่านคือตำนานขวัญใจมหาชน รวมพลคนที่รักศรัทธาหลั่งไหลเข้ามาด้วยแรงศรัทธาที่ท่วมทน นายกท่านไม่ไปไหนอยู่ในดวงใจพี่น้องประชาชน คิดถึงห่วงใยกันทุกคนพลังมวลชนคิดถึงคนไกลถิ่น ประกาศให้รู้ทั่วกันนับคืนนับวันอยากให้ท่านได้ยิน คนไทยส่งใจถึงท่านบุคคลสำคัญนายกทักษิณ รอวันท่านกลับแผ่นดินคนไทยทั่วถิ่นต่างจะร้องใจอยู่ ชัยโยชัยโยชัยโย
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อนายไพฑูรย์ ภาคนิคมครับอยู่เขตบางกอกน้อยอรุณอมรินทร์ครับผม
วันนี้คนแดนไกลนำของที่ระลึกมามอบให้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกดีใจมากครับผม
เพราะอะไรพี่ถึงดีใจได้รับของนายกทักษิณ
เพราะว่าดีใจที่ทักษิณมอบสิ่งของมาให้แทบจะทุกครั้งที่ประชาชนเดือดร้อนทักษิณได้จัดการมาให้ทุกอย่างนะฮะเช่นน้ำท่วมนะฮะ30
เช่น
บาททุกโลก หลายๆอย่างที่เราอยู่ในใจเราเสมอมา
แล้วได้มีโอกาสออกไปมีส่วนร่วมทางการเมืองไหมคะ
มีไปหลายครั้งครับผมแต่ที่ไปผมไม่ได้ใส่เสื้อแดงไปเพราะเสื้อแดงผมไม่มีจะใส่ไปวันที่เขานั่นปั๊บผมไม่ได้ผมทำงานไม่ได้สมัครไปใช่ไหมไม่ได้ไปลงชื่อเขาคือเหมือนว่าเป็นแดงที่สอง
เพราะอะไรพี่ถึงต้องออกไปคะ
เพราะความดีของท่านครับเพื่อไปหนุนและไปสนับสนุนท่านเพื่อให้อยู่คงเมืองไทยตลอดไป ใช่ไหมเพราะว่าทุกอย่างที่ทำมันทุกเนี่ยกล่าวหาว่า ประชาชนเป็นผู้ก่อการร้ายนี่ไม่ถูกต้อง ใช่ไหมประชาชนที่ไหนมีไม่มีอาวุธเป็นผู้ก่อการร้ายผมก็เคยเป็นทหารมาแล้ว ไม่เคยได้ยินประชาชนวิ่งไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยที่ไม่มีอาวุธเลยเป็นไปไม่ได้ครับผม
เจ็บปวดไหมคะที่เขาทำกันอย่างนี้
เจ็บสิครับคนไทยด้วยการฆ่ากันเองถูกฆ่าเนี่ยเจ็บปวดที่สุด
พี่ชื่อนิลวรรณปฏิมาปกรณ์ค่ะ
ค่ะพี่นินวันอยู่ที่ไหนคะ
เขตบางกอกน้อยค่ะ
ค่ะพี่นินวันวันนี้คนแดนไกลนำของที่ระลึกมามอบให้พี่นินวันรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
เป็นปลื้ม
เพราะอะไรถึงปลื้ม
นะคะ แล้ว ก็คิดถึงท่านทักษิณค่ะ
เพราะอะไรถึง
ระลึกถึงท่านทุกเวลาเลยนะคะเพราะนโยบายท่านดีมาก
ค่ะ
นะคะ
เช่นนโยบายอะไรคะ
ปราบปรามยาเสพติดนะคะแล้วก็ 30 บาทรักษาทุกโรคนะคะแล้วก็ หัวบนดินนะคะทำให้เด็กที่ด้อยโอกาสได้ไปเรียนเมืองนอกกันนะคะ แล้วก็ลงมาถึง คุณยิ่งลักษณ์นะคะนายกยิ่งลักษณ์นะคะท่านก็ให้ ชาวนาได้ลืมตาอ้าปากได้ นะคะเนี่ยที่ชอบนโยบายนะคะ
แล้วรักท่านไหมคะ
รักสิคะยิ่งรัก ยิ่งรัก
รัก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 กันเอาไว้เป็นเพื่อนตายมีกันและกัน วันท้องฟ้าสีทองที่ฝัน ก็แค่ฉันและเธอไม่กลัว สู้ไม่สู้และสู้แค่ไหน ตอบหัวใจตัวเองให้ชัวร์
พวกเราชาวแขวงอรุณอมรินทร์เขตบางกอกน้อย
ยิ้ม ใคร ฝ่าฟันภัยเพื่อพ้องชน ลุกขึ้นใหม่อีกคน ประชาชนรอวันก้าวไป ล้านความทุกข์ทน สักวันต้องถึงจุดหมายจะกอดเธอวันถึงเส้นชัย จะกอดคอไปทุกเส้นทาง